งำคำซบเฮียท่าลัง โอกากายใจ สาวหน้ากายเนื้อ อย่าเบื่ออายเด้อคนดี
สวัสดีครับ วันนี้ ได้เวลาแล้วครับ หลังจากเกี่ยวข้าว หลังจากเกี่ยวเสร็จแล้วก็ตากแห้งดีแล้วครับ ข้าวญี่ปุ่นตอสองครับ ข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โคชิฮิคาริครับ เป็นข้าวที่ นิยมเอาไปทำเป็นชูชิ หรือว่าทำข้าวปั้น หรือว่าเมนูข้าว ข้าวต่างๆของอาหารญี่ปุ่นนะครับนะครับ ตามโรงแรมภัตตาคารเขาจะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ข้าวพันธุ์นี้ครับ ไปทำเป็นข้าวเจ้าครับ เวลาหุงจะออกเหนียวเหนียวนิดนึง กลิ่นหอมอร่อยครับ อันนี้เป็นตอสองครับ ดูว่า จะได้เยอะแค่ไหนครับ ก็วันนี้เอาบรรยากาศตีข้าวมาให้ชมครับ เป็นบรรยากาศเก่าๆครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ แทบจะหาดูไม่ได้แล้วครับ มีก็เหลือน้อยครับ มีหรือเป็นกลุ่มเล็กๆ เหลือน้อยไม่เยอะครับ นอกนั้นก็ใช้รถเกี่ยวกันหมดแล้วครับ <laughs> อันนี้ข้าวญี่ปุ่นผมสำหรับ ทำพันธุ์จะพิถีพิถันสักหน่อย ดำมือ แล้วก็เกี่ยวมือแล้วก็ตีด้วยมือครับ เอาไว้ทำ เป็นข้าวพันธุ์ครับ เราจะคัดเลือก ทำแบบพิถีพิถันอย่างดีหน่อยครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ